สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีธนู ประจำเดือนมกราคม 2564 ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ งานค่อนข้างหนักและมีอุปสรรคเยอะมาก จนทำให้มีโอกาสสูงที่คุณจะทำงานไม่สำเร็จตามที่คุณคาดหวังไว้ และเพื่อนก็นำงานมาให้คุณช่วยจำนวนมาก จนส่งผลต่องานของคุณเองด้วย เดือนนี้เป็นเดือนที่หัวหน้าจะเพ่งเล็งคุณอย่างหนัก คุณควรทำงานของตัวเองให้ละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะไม่งั้นจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณค่ะ ชาวราศีธนูที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานน้อยนะคะ ถ้าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้งานมากขึ้น ก็คือการไปสมัครในบริษัทที่มีรุ่นพี่หรือเพื่อนแนะนำค่ะ อาจเป็นงานที่ยากสักหน่อยแต่ถ้าได้แล้วคุณจะทำได้ระยะยาวเลยค่ะ ส่วนชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างติดขัดหยุดชะงัก เป็นปัญหาที่ตัวธุรกิจ คุณพยายามแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ แต่ดีคือหุ้นส่วนและลูกน้องยังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเต็มที่ค่ะ การเงินของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่หนักหน่อยค่ะ เพราะรายได้มันคงเดิมแต่รายจ่ายเยอะมาก เป็นการจ่ายไปเพื่อดูแลคนในครอบครัว ประกอบกับมีญาติหรือเพื่อนสนิทมายืมเงิน การเงินเลยฝืดเคืองมากค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คุณรู้สึกเหงาเพราะถูกละเลยความสัมพันธ์ทำให้บางครั้งคุณทั้งคู่มึนตึงใส่กัน คุณทั้งคู่ควรหาเวลาไปทำกิจกรรมที่คุณชอบด้วยกันนะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีธนูในเดือนมกราคม ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสม และมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาด้วยค่ะ ช่วงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาหลายคนใช้เวลาในการศึกษาดีๆนะคะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีธนูระวังเกี่ยวกับการปวดหัวเวียนหัว ถ้าชาวราศีธนูได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายเทียนค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีธนู ประจำเดือนมกราคม 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ